นิ่งลอทุกคนออกตัวหนึ่งอ่ะออการตักไทยสบ,บายดีแล้วก็สบ,บายดีเอกซิทุกคนนะเอามาลัดเสาตอนสาเอาผู้เดียวทุกคนเอาปลาคือเก่าบาหูว่าสิได้ยังน,นนะ มาหลอกเบิ้องบริเฮนกันดนแล,ลตารกิจลายยางเอามาตอกไก่ตอนเช้าราเช้า,ชา,ว,า,ชาว,ว่าชีได้ย,ยังไงเอามาลุ้นกันทุกคนตอนนี้ฟ้ากำล,ลังอะไรอยู่กำลังแจงเนื้อฟ้ากำลังแจงเนื้อกิในกรหอกตัวอย่างเข้าไปลุน้นไก่ขันไก่ขันแลออ้วออกมา มันคันข้างนั้นบุหรี่ใครวะาะว่าอยู่กลางมีน้อง ลอยทุกคนออกตัวหนึ่งนอะ่ะ các gì cả không ừ. cả lấy nhà mà nó nhìn xuyên gắn nhiều, cả lấy nhà không ดวมาสองตัวมาลองกตัวน ใกล้กัะนังก่อยต่างกัตาต่างคันแล้วต่างเขาเพราะว่าเขาซุ่มไก่้คันเนาะแล้วก็แล่นมาหาไก่้คันบอสกระหอ,อกทั่วงกลับไปหากระหอ,อกย้อนได้กระหอ,อกตัวหนึงนะ่งใกล้ได้สองคันแล้วปฎิกาบา่ได้เาอยู่ไกลหรืออยู่ไกลนะฟังเีิงที่ไก่เติบแต่ว่ามาลงอุ้มนี่มันก็เหมาะอยู่ในอุ้มนี่ ก็บอกเขาพอมันยุ่ไกล่เอามาสองตัวกระตากกันอชองอ้าววันนี้เฮาจีหลงไปแล้วก็สิไปจอบกระหอกตัวทำอิดยู่แคมทางนะเพราะว่าคันไปนำทรายมันก็นิหลอกแคมนำไปทางล่างเฮาหน,นึ่งก็นำได้แไ่ยังก่อน ตากแล้วแร่ไม่ดีอันนี้ใครไหมามาลองมืออันนี้ใครเกา่อเอาเคยมาต้อยคอยๆแต่ว่ากะตังตังชุดนี้มีกระห้องทวงเา่ โอ๋อมันอยืนนี่มีสาวนี่เข,ข้ามาหอบมาโอ้คุยเข้ามาหอดนี่นี่คุยเข้ามาหอดนี่แล้วก็อ๋อเมื่อกี้มันกระท่วงบนเก้าก่อนเปิดเสียงอันนี้เสียงตอน มันกระทู้บนเก่าเ,เข้าไปแเราเห็นตัวเรื่องบดรดทว้อยู่ใคที่ข้ามไปฟังนั้นนะาข้ามทางมาข้างบอนเมื่อกี้กห็หอกก็ไม่เห็นจอบไปจอบไปเลยมีเห็นเลยก็เลยออกมาเลาะไปทางนี้เลาะไปทั้งหมื่นนี่ สิกลายไปทางนั้น็องเช้านี่นี่นี่สองโตเข้าไปไม่ถึงเข้าไปเข้าทางนั้นเข้าทางนี้เห็นขอกมาอยูนน่ในนี้อุม้มได้ของตัวเด็ก เห็นก็ได้ยินเสียงธงสามสีโตเห็นตัวดียวได้ตัวดี เท่งนั้นแต่ว่ามันสวยเลยสเมื่อแซมเขานกกระเบา้าห้องนกเขาก็ห้องฟังนั้นเ้าสิข้ามไปฟังนั้นเฮาสิข้ามไปฟังเฮ้าแล้วก็เมื่อแซมเขาสิ่เราไปทั้งนั้นนี้เสียงนกกระเบา้าห้องอีนี่ เงีบเลยเฮาตัดสินใจมือแลวสั้นแห้งปกติทางลงมันอยู่ยคนจะเฮานัดลงปลาหเ้ยทุกคนนือนานี่เอาหมองมาสี่ชิ้นคิง ดีนี่อุ่งนี่เงาหลน้าก่อนเบ็ดใส่ไปง่ายไปเขาวอกแกงหินขาวนี่แต่หินนี่มีขาวมันดำหางคาม จริงม,มนะินิไก่มินิไก,ไก่นะมินิไก่น้ำกับสุประมาณเพลงโฮเขานี่นี่ปลห่าวนะจ๊ะเลาะไปหารถนะทุกคน รถรถเขาจอดอยู่พุ่อยู่หุงโค้งสีเลี่ไปทางนี้แต่แต่เชา้าไม่ทันได้กินน้ำห,หิวน้ำถือน้ำมากอะอยู่ในกระตารถโอ้ยไม่ได้ถือมานำ้ำถือมาแต่ฮืน่นป,ะ,ปะอยู่กระตารถเม้นคัก ไก่ขันทุกคนไก่ขันเยอะน,น,นี่ไก่น้อยดีไปจอบมั้ยบัวไกคือขันสวยนะนนโอ้ยคนนี้เดือมากจอบไก่กกดู Yeah. พวเขามันหกไหรว่ามันยวนแปนแต่ว่าทางมาหกหก็หอกตัวเดียวไปเลาะกลับมันไาห์โหลดล์ฮาร์เสียมเขาหอมสุดเลยตอนมาใกล้ตึงตัวน,นึง้ง ห้างยังเขาโดดทุกคนยังเขาโดดแล,วก,ดดแลวกะชิกับไป้าแซมเข้าเพราะว่าเข้ามันบอกในห้างนี่หละกะชิแซมได้่ออกตัวเดียวอะโอเค เดี๋ยวขับรถกลับหาแซมเข้ากอนเจอกันบนแซมเข้ากนละตอนนี้มาฮอดนาแล้วนะบอนซาหม่องแห้บอนเป็นบางเป็นบางท,ที่ลงน้าเข้างัวกระโละแทบถึงอยู่แต่ว่าใครแน่ที่เฮ็ดหัวดีละเนี่ยพาไปบึงหัวเมาฮหดหัวนะว้านเข้าเนี่ยก็โดนเทิบแล้วเดีย๋ยวว่าให้ค่อยให้นะาให้ตาไป มาเมาเห็ดหั่เห็ดหั่แล้วล่ะก็ข้อข้อจะวัดทยอยออกปลาเนี่ยพอเวียกมันก็ไล่เนี่ยชนชน <c oughs> หนัวเลาะใช่ไหมนด้หัวเหวตะการนี่พัดปุ๊บชนพัแล้วก็อ้อมอันนี้หัวเพิ่งออกเห,หตุการณ์ ข้างนี่ก็งามอยู่ข้างในกลข้างในก็นาง,นกนงามข้าง,งา,า,งนนางนั้นเฮตซองฝากปีนี้เฮนาซองบอนบอนนี่แน่แหละก็ข้ามทางข้างนั้นแน่ข้างนั้นแม่นเอาเอาน้ำมันสโตรประทานเพิ่นข้างนี้แม่นอันจูบน้ำน้องคือเกา่าแต่ว่าน้ำเรือเพิ่นมาพี่แหละก็เขาก็จูบใไซนาไซน้ำเรือเพิ่นลงมาโอเคทุกคนเดี๋ยวเอาข้ามเข้า <c oughs> ามเ้าแล้วล่ะก็จังซี่มื้ตามสํนักสํนึงที่ชามแต่ให้นี่แหละเพราะว่าบ่อนอื่นมันก็บ่ห่างปานใดมันก็พอสิแตกกอขึ้นอยู่มีแต่ตัวนี้ล่ะเป็นเป็นเดินไปดินก็สิเอาสํานักสํานึงนี่แหละทุกคนเอ้ยเอาแต่เดินนี่เดินใหญ่นี่แล้วหั่นสามบอนโอเคทุกคน สำนักขี้นี่ก็ว่ากันไว้สำนักทุกคนไปเมื่อเช้านี่ก็ใกล้กับกเขาอา่าแต่ละม้านก็ะหอ,อกตัวหนึง่งพอได้ให้ขอบครัวลาบโอเคสีว่ากันไว้สำนักทุกคนเจอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแหงให้เข้ามาเบิ้งกันเลยฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่ากเจอกันทุกคน